ระหว่างรถขวัญใจวัยรุ่นอย่าง BMW M340i ต้องมาเจอกับขวัญใจวัยรุ่นอีกเช่นกันนะครับ คือ Honda Civic FK คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง 402 เมตร หรือว่า quarter mile วันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ
I press the button and the doors go up. Whoa, that money clip us now the new now looks like. Whoa, upgrade her diamonds, now her girlfriends are like. Whoa, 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 whoa.
ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่ารถทั้ง 2 รุ่น 2 ยี่ห้อเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรถขวัญใจวัยรุ่นทุกยุคทุกสมัยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู M340i เดิมๆ เจอกับ Honda Civic FK แต่งเต็มลำรถสนามด้วยใช้งานด้วยแรงม้าที่พื้นนะครับอยู่ประมาณ 350 แรงม้าคันไหนจะทำเวลาได้ดีกว่ากัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาฟังสเปครถที่ผมนั่งอยู่ก่อนนะครับ วันนี้ผมขอนั่งใน BMW M340i xDrive คันนี้นะครับ คันนี้ใช้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร 6 สูบแถวเรียง Twin Power Turbo ที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 387 แรงม้า 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ ZF 8 Speed ส่งกำลังแบบ 4 ล้อ หรือว่าขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ xDrive นั่นเองนะครับ ส่วน M340i มีน้ำหนักอยู่ที่ 1,670 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ส่วนราคามือหนึ่งนะครับอยู่ประมาณ 4 ล้านบาท มาคันต่อไปนะครับ Honda Civic FK คันนี้ใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร 4 สูบเทอร์โบ ที่ให้พละกำลังเดิมๆอยู่ที่ 173 แรงม้า 220 นิวตันเมตร จับคู่มากับเกียร์ CVT ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับคันนี้ โดยน้ำหนักของ 1.5 Turbo RS โฉมตัวถัง FK เนี่ยมีน้ำหนักเบามากนะครับ อยู่ประมาณราวๆ 1,300 กลางๆ กิโลกรัมนะครับ ส่วนราคามือหนึ่งถ้าตัวแฮชแบ็กนะครับอยู่ประมาณ 1.2 ล้านบาท หรือว่า 1,259,000 บาทนั่นเองนะครับ แต่เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าจะมาวิ่งกับ M340i ที่มีระบบขับ 4 ด้วยเนี่ยจำเป็นจะต้องเอาตัวโมเต็มสูบมานั่นเองนะฮะ คันนี้stage 3 ทำทุกอย่างเท่าที่เพื่อนๆจะนึกออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น blow off valve อินเตอร์หน้ากรองอากาศ charge pipe ท่อทั้งเส้นนะครับ โอ้ยเยอะแยะมากมายนะฮะไล่วันนี้ก็ไล่ไม่หมด รวมถึง part แต่งรอบคันทำให้รถคันนี้ดูปราดเปรียวและดุดันนั่นเองทำให้แรงม้าคันนี้ไปจบอยู่ที่ 370 แรงม้า ต้องบอกว่าเป็นแรงม้าที่น่ากลัวมากนะครับ เพราะว่าลงพื้นระดับเนี้ยมากกว่า M340i ขับ 4 เลย ถ้าลอยตัวไปได้แล้วดีไม่ดีด้วยน้ำหนักรถที่มันเบาบวกกับรถไม่ต้องเสียกำลังเมื่อตอนออกตัวไปแล้ว ให้กับระบบขับ 4 เนี่ยน่าจะช่วยได้ดีเลยทีเดียว แรงบิดก็อยู่ประมาณ 550 นิวตันเมตร อ๋อ ลืมบอกนะครับ แรงม้าขนาดนี้ก็ต้องทำเกียร์ด้วยนั่นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและเสียนาฬิกาเพื่อนๆนะครับ ฟัง sound check กันหน่อย ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์ตไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับ มาครับเพื่อนๆ พร้อมแล้ว FK กับ G20 เฮ้ย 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 เอาเหลืองครับ สำหรับรอบแรก ไม่ธรรมดานะเนี่ย มาครับรอบสอง ผมไปดีกว่า ถ้าผมออกดีกว่าจะตามทันไหม เฮ้ย ก็ดูเขาตามอยู่นะเนี่ย ไม่ทันครับเพื่อนๆ เมื่อกี้1-1 ต้องบอกว่าสูสีมากนะครับ รอบนี้รอบตัดสินแล้ว มาดูกันดีกว่าครับ อันนี้วิ่งติดต่อกันไม่พักเลยนะครับ เพื่อนๆ สามารถเป็นผู้สนับสนุนและขับเคลื่อนรายการ Drag Race ที่ทั้งมันเจ๋งสนุกและมีสาระให้เกิดขึ้นในอนาคตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ได้ง่ายๆ กับไม่เช่นใดทั้งหมดนี้ คอลเลกชันตัวตึง 402 เมตร เพราะแต่ละเทปใช้ทุนเยอะมาก ทั้งค่ารถค่าสนามค่าน้ำมันกำลังใจและแรงสนับสนุนของเพื่อนๆ มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ได้ไหม เฮ้ยขับสี่ ขับสี่มันต้องซัดเซ่ เออ โอ้
อีกรอบได้ไหมครับผมลืมปิด traction
อีกรอบหนึ่งครับ เมื่อกี้พี่เขาลืมปิด traction นะครับ ขับสี่ออกดี เข้าไปแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่โอโอกาลาชจีนั่นเองนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมวิ่ง ให้เพื่อนๆในช่องได้เห็นถึงศักยภาพ VTEC Turbo นั่นเองนะครับ แม้ว่าเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า M340i เนี่ยสามารถทำเวลาได้ดีทุกรอบเนื่องด้วยพ่วงมากับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ แต่ลำพังรถขับหน้าอย่าง Honda Civic FK เนี่ยมาแค่ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า แต่วิ่งได้ขนาดนี้ผมก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับ โดยที่เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะครับว่าถ้า M340i ออกช้ากว่านิดเดียวก็คือโดน Civic FK เนี่ยทิ้งตามกันไม่ทันเลยทีเดียว แต่นั่นมันก็อยู่ที่จังหวะช่วงชิงกับการออก ถ้าเรามาดูกันรอบที่ออกกันตรงเป๊ะๆเนี่ยคันที่สามารถทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง 402 เมตร หรือว่า quarter mile แน่นอนตกเป็นของ M340i ที่มีระบบขับ 4 นั่นเองนะครับเพื่อนๆ เวลาดีสุดอยู่ที่ 12.60 วินาทีที่ความเร็ว 176 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปลายเส้น และตามมาด้วย Civic FK นะครับที่ความเร็ว 179 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เวลา 12.90 วินาทีนั่นเอง เอาจริงๆ ต้องบอกว่าเกินคาดนะครับ กับ Honda Civic ที่แม้ว่า Modify มาเต็มลำ แต่ว่าเขามากับระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ซึ่งปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้ Civic FK เนี่ยวิ่งตีตื้นมาเรียกได้ว่าเฉียดฉิวกับ M340i ได้เลยเนี่ยน่าจะเป็น 1 เรื่องเกียร์ CVT นะครับที่เขา shift เกียร์แบบไร้รอยต่อกับ 2 แรงม้าที่มหาศาล เมื่อรถออกตัวได้แล้ว power loss จะมีน้อยกว่ารถขับ 4 หรือรถขับหลัง เพราะไม่ต้องเสียแรงกับการส่งกำลังผ่านเพลาเฟืองท้ายนั่นเองนะครับ สามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆ เพียงแค่ส่งรายละเอียดมาทาง LINE แอดได้นะครับ และผมจะจัดคู่วิ่งให้อย่างมันแน่นอน ซึ่งเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยชอบคลิปแนวนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์กับกด Subscribe ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะดีมากเลยครับ ส่วนวันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ